บอกตะโกหน่อยเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเลยครับ
เออไหนรถมึงอะ
เนี่ย
เนี่ยมีแต่โครงเลยนะ
เออแพ้เขา
เลย
เบิกแม่งหมดทุกชิ้นนะผมว่ามึงเนี่ยได้เบิก
เออ โอ้ยเบิกงี้เลยอะจริงว่ะ
เลย
นู่นนะเบิกหมดเลยนะ
เบิกดินี่
โอ้โห
นี่
รถมึงเท่าไหร่หมดเท่าไหร่นะเฮ้ยล็อกเบอกก็เบิกนะเนี่ย
เบิกดิไม่กิ๊บนี่
ท้ายเนี่ยเบิกจนเก่าแล้วเนี่ยแล้วท่อเธอเรามียัง
เอ็ด โอ้ยทอนจะเอากี่ใบนี่
อ้าวโอ้ใส่ไทเทเนียมซะด้วย
เนียมนี่ นี่นี่เอาดูดิซื้อมาวางเล่น
เขาเลยอ๋อ เอา นู่นนะ ไอ้น็อต มึงบอกสามสิบมึงจะไปไหน
ไปสนาม
สนามที่ไหน
สุพรรณ
มึงทำเหี้ยอะไร
ไปหาตะโกไปเที่ยวหาตะโกซะหน่อย
นี่
นัดกับเขาไว้
แล้วมึงจะเอารถอะไรไป
กดร้อยยี่ห้าดิ
รถห้าอะไรรถแข่ง
หัวหัวเถิกหัวเถิก
รถแข่งหรืออะไร
โอ้ยรถแข่งแมวครับแข่งไปชนะครับผมมันสายประกวด
นี่ไหนรถมึงอะ
โน่นโน่นอยู่ในบ้าน
ไหนไหนพาพาดูเลยดิ ไอ้เหี้ย
โอ้ผมสายประกวดนะผมไม่แรงหรอก
สายประกวด
อืม
มึงมีรถแล้ว
มี
โอ้โหมึงนี่มันสุดว่ะเหลือ
เนี่ยเตรียมไว้แล้ว
นี่ อะไรเนี่ยซื้อมาเนี่ย
เตรียมไว้แล้ว
ไอ้เหี้ยใช่หรือ
ยกเถอะ
ไหนรถมึงอะ
เนี่ย
เนี่ย
อืม
โอ้โห
มา
มีแต่โครงเลยนะ
เออ ไปเนี่ยครึ่งไปหมดแล้วเนี่ยแข็งครึ่ง
แกเหี้ยมันประกอบเครื่องเลย
โอ้โหใส่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เหลืออีกเก้าวัน
เก้าวัน ไอ้เหี้ยเหลืออีกแปดวันเท่านั้นแหละวันที่สามสิบมันไม่นับ มึงดูสภาพเนี่ยนะ
โอ้ย แค่ดีดนิ้วเนี่ย
อื
เสร็จผมบอกให้เดี๋ยวเจอกันเลยตะโกตะโกเหรอตะโก
อ ไอ้เหี้ยจะไปประกวดดูสภาพรถ
อืมเบิกมาหมดแล้วชุดทรงสีพร้อม
ดู เนี่ยไหนพาไปดูสีเบิกหน่อย
อยู่ไหนไม่หาไม่เจอนะ
ไหนสีเบิกอะ
ไม่รู้ว่าพี่เก็บไว้ไหนนี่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 
เอาดิเนี่ยไหนอะไรอะไรไหนอะไรเบิก
นี่ลายเบิก
โอ้ยเบิกงี้เลยอะ
อืม
เฮ้ยของจริงว่ะ
ใส่เสียมันเขินเบิกแท้ไปเลย
โอ้ยน็อตนู่นนะเบิกหมดเลยนะ
เบิกดินี่
โอ้โห
นี่นี่ของจริง
ไอ้น็อตมึงเท่าไหร่หมดเท่าไหร่นะ
โอ้โหหลายหมื่นอยู่
โอ้โห มึงนี่มันของแท้ว่ะ
จริงผมอะนี่ไอ้เบิกให้หมดนี่
ไอ้เชี่ย
นี่นี่
โอ้
ยางมะพร้าวนี่ใส่ทีเดียวสองคู่อะ
โอ้โห เบิกหมดเลย
จริงนี่ดูนี่เบิกกันนี่นี่ผมอะ
โอ้โหหัวก็หัวเกียร์
ก็ไปไอ้ไปนี่มา
โอ้โห ไหน
ไปขอนหวานมา
ทำอะไร
แพ้เขา
อะไรแพ้เขา
รถนะ
อ๋อเลยเบิกกลับมาเบิกเลย
เบิกแม่งหมดทุกชิ้นนะผมว่าโมโห
เออหมดไปอะไรอะ
ไม่รู้
เฮ้ยเนี่ยที่ล็อกเบาะก็เบิกนะเนี่ย
เบิกนี่ไม่กิ๊บนี่
ไฟท้ายเนี่ยเบิกจนเก่าแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เห็นเขาชอบอะไรเบิกเดี๋ยวผมจะลื้อเฟรมให้ดูเลยกรรมการสุดรักที่น่ารัก
อือหื อ เนี่ยอ่ะคุณจงกุญแจมีด้วยเนี่ย
ฮะ
คุณจงกุญแจมียังเนี่ย
เบิกมาแล้วเบิกมาหมดแล้วเบิกอ้ย่างกุญแจผมอะของจริง
เบิกมาแล้วโอ โอ้โห มึงมันสุดว่ะมึงจะทำสีอะไรเนี่ยสีอะไรรถเนี่ย
เนี่ย สีเทา
สีเทาจะไปซ้ำใครเขาเปล่า
อืม ไม่ซ้ำนะ นี่แกนล้อยังเบิกอะแกนเผาอามอะ
โอ้โหแกนเผาเบิกไหมเนี่ย
เบิกดิ
โอ้โหมึงนี่มันสุดจริงๆว่ะ ไอ้จิ๊บหายโชคนี่ซื้อมาวางทิ้งไว้เก่าหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเสื้อฝุ่นเกาะมันเหลือ
อือห
นี่แก๊สืดีนะเนี่ยแท้นะเนี่ยไม่เห็นไอ้นี่นะเนี่ย
อ เออ
ของเท่นี่ปรับ
ตาย
rebound ได้เป็นไงป๊อกป๊อก
โอ้โหเดี๋ยวปรับมัวมือเดี๋ยวมันเดี๋ยวเด้งไม่เท่ากันแล้วนะ
นี่ไวเอส
แล้วท่อเธอเรามียัง
โอ้ยทอนจะเอากี่ใบนี่
เอา
นี่
ไหนโอ้ใส่ไทเทเนียมซะด้วย
นี่ไทเทเนียมนี่ นี่นี่เอามาดูดิ
เขาเลิกฮิตแล้วมั้ง
ฮะ
เขาเลิกฮิตแล้วมั้ง
นี่
โอ้โหวางเกลื่อนกาดเลยแล้ว
ไทเทเนียมนะเนี่ยซื้อมาวางเล่น
อ๋อ เอา นู่นนะ
เนี่ย
มึงนี่คีโมมามึงอะ
กันเนี่ย ซื้อมาวางให้ฝุ่นมันเกาะเล่นๆทั้งนั้นแหละ
โอ้โห โอ้โห ตายเลยแล้วนี่อะไรกันเนี่ย
ไหน
นี่ก็เนี่ยแล้วไม่ใส่ด้วยเนี่ย
ไหนไม่อ๋อนี่ไม่ใส่นี่ไม่ใส่รถหลอง
นี่
ดูดิไทเทเนียมมาซื้อมาวางเล่น
โอ้ ไอ้น็อตกูว่ามึงลึกแล้ววะ
ดูรถ นี่ ดูดิ
ถ้าถ้ามีคนจะโอ้โหนี่อะไรนะท่ออะไรนะ
แดง
ดี เอสโฟร์
ท่อแดง
แดงไหลสี่
ใช่
อันนู้นอะไรอะ
อันนี้ เขนหัวยาง
โอ้ ไอ้น็อตกูจะสู้มึงไม่ได้แล้วเอาแล้วเนี่ยไงนี่ก็สีชุดสีเบิกไหมเหรอเนี่ย
อ้าวชุดสีเบิกนี่ก็ชุดนึงนี่
หมายเบิกมาเพื่อไว้
เดี๋ยวหัวเป็ดเบิกเบิกมาไว้เผื่อเขาไม่ชอบสีนู้นเดี๋ยวเอาสีนี้ใส่เลย
โอ้ โม
รอนี่ไอ้ตองนี่
โอ้เอตองเอตองอากงอากอน
โอ้โหไอ้ตองต้องเข้าแล้วเนี่ยเพราะว่ารถที่ร้านนี่ใส่กับทุกคันเลย
โอ้ มึงมัน โอ้มึงมันสุดว่ะ
นุ่งก็ใส่ ของจริง
เอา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 โอ้โหเนี่ยเนี่ยเหรออุปกรณ์ที่เตรียมไหมเนี่ย
ได้นี่
ยิงทราย
จัดยิงลงยิงซ้ายให้เขา
แทงเคิงเผาตะคงเผาตะโคต
เขาโค้ด
เอออ้าวอ้าวแล้วงานการข้างนอกไม่ทำแล้ว
เดี๋ยวทำ
โอ้โห
ทำอยู่แล้วเนี่ยมันงานงาน
เหลือกี่คัน
นะโอ้โหหนึ่งสอง สามสี่ห้า
โอ้แล้วร้านไม่ลกยังนะ
หก ก็งานเยอะทำงานได้แล้วลูกพี่งานมันเยอะมันก็ต้องลุกธรรมดา
โอ้ยเอาไงตะแล้ว บอกตะโกหน่อยเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเลยครับ
เออ